พระสมเด็จเกศไชโยวัดเกศไชโยวรวิหาร สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี โดยได้บรรจุไว้ในองค์พระมหาพุทธพิมพ์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหาร วัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นั่นคือจะต้องมีลักษณะของอกร่องหูใบสี มีขอบกระจกเกือบทุกพิมพ์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้สร้างพระพิมพ์สมเด็จเกศไชโย แล้วนำมาแจกรวมทั้งบรรจุกรุไว้ในกรุวัดไชโยวรวิหาร ในคราวที่ได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่วัดนี้ และประมาณการจากบันทึกต่างๆ อายุการสร้างสมเด็จพิมพ์วัดเกศไชโยนั้น ใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม มวลสารที่ใช้สร้างจะเป็นมวลสารเดียวกันกับ พระสมเด็จวัดระฆังและพระสมเด็จบางขุนพรหม ประกอบด้วยมวลสารหลักได้แก่ปูนเปลือกหอย ข้าวสุกกล้วยป่าดอกไม้แห้งน้ำมันตังอิ่วผงวิเศษ คือผงอิทธิเจผงพุทธคุณผงปัทมัง ผงมหาราชผงตรีนิสิงเห และมวลสารมงคลอื่นๆอีกมาก เนื้อพระสมเด็จวัดเกศไชโยอาจแบ่งได้3ลักษณะคือ เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มปานกลางและเนื้อแกร่ง พระเนื้อนุ่มมีมวลสารและน้ำมันตั้งอิ่วผสมอยู่มากเรียกว่าเนื้อจัด ส่วนใหญ่มีสีขาวขุ่นอมน้ำตาล ส่วนพระเนื้อนุ่มปานกลางมีส่วนผสมที่ได้สัดส่วนลงตัวส่วนใหญ่สีขาวอมเหลือง และพระเนื้อแกร่งเป็นพระเนื้อแก่ปูนผิวแห้งแกร่งคล้ายเนื้อหินอ่อน มีมวลสารปรากฏให้เห็นในปริมาณน้อย พระสมเด็จเกศไชโยนี้มีด้วยกันหลายพิมพ์ แต่พิมพ์ที่วงการพระเครื่องนิยมมี3พิมพ์คือ สมเด็จพิมพ์7ชั้นนิยมสมเด็จพิมพ์6ชั้น และสมเด็จพิมพ์3ชั้น ส่วนในด้านพุทธคุณนั้น เด่นทางด้านโชคลาภและเมตตามหานิยม
ขี้ธูปในพระอุโบสถ ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆ เศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้ว และผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอ ที่เจ้าประคุณเขียนอักขระตัวขอมในเวลาลงเลขยันต์ต่างๆ พระอาจารย์ขวัญวิสิทโถวัดระฆังอ้างว่า ได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง ศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่า พระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้น ยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพรรณพระซุ้มกอพระนางพญา ขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลาย ส่งผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ และแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมาถึงทุกวันนี้ ด้วยบารมีที่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านปลูกเสกเสริมไว้ ต่อมาปีพุทธศักราช 2599 พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้าง กล่าวคือ สมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้น ไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน และวงสายสิญจน์จากพระประธานไปยังบาตรพระ อาราธนาภิกษุทั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่า ช่วยกันปลุกเสกพระของฉันด้วย ทำเช่นนี้ตลอดฤดูกาลเข้าพรรษา ครั้นครบกำหนดไตรมาสแล้ว สมเด็จก็เอาพระที่ปลูกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามเจดีย์ของวัดต่างๆเช่นวัดชีปะขาว วัดศรีสุดาราม วัดตะไกรที่แขวงกรุงเก่า วัดระฆัง วัดชัยโยอ่างทอง วัดบางขุนพรหม วัดอิน และแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไป ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมาก แต่พอถึงอายุ 62 ปี ท่านเลิกฉันหมากแล้ว เปลี่ยนจากการจับไม้ตะบันหมากมาเป็นการบริกรรม ชักลูกประคำจนถึงอายุ 84 ปี 2 เดือน 5 วัน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพ เมื่อเวลา 2 ยาม วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 ตรงกับวันแรม 2 ค่ำ เดือน 8 ปีวอก ณ หอสวดมนต์วัดอินทรวิหาร
สมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว